อยากโคลนนิ่งข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ เราจะทำอย่างไรดี สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการโคลนนิ่งข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่า Duplicate หรือว่า Copy ก็ได้นะครับ ซึ่งการทำโคลนนิ่งนี่นะครับ เราจะสามารถทำให้เราโคลนนิ่งบทความหรือโคลนนิ่งข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ ไม่ว่าจะทำด้วย Page Builder หรือทำด้วย Block Editor ธรรมดาของ Wordpress เราก็สามารถทำการโคลนนิ่งเนื้อหาออกมาได้หมดเลยนะครับทำเป็นอีกหน้าหนึ่งได้สบายเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลามีวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมา เราจะได้รู้เป็นคนแรกครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการทำการโคลนนิ่งหน้าเว็บไซต์กันได้เลยครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ
สำหรับวิธีการ Copy หรือว่า Clone หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Duplicate นะครับ เนื้อหาไม่ว่าจะเป็นบทความหรือว่าหน้าเว็บไซต์ของเราหน้าไหนก็ตาม เราสามารถทำได้นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ โดยการใช้ปลั๊กอินนั่นเองครับ เราจะไปทำการติดตั้งปลั๊กอินครับ ให้เราไปที่ปลั๊กอินแล้วก็ Add New ตรงนี้ครับ คลิกลงไปเลย จากนั้นนะครับให้เราค้นหาตัวนี้นะครับผมคำว่า duplicate นะครับ D U P L I C A T E แล้วก็ post แบบนี้นะครับผม duplicate post ก็จะเป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งที่คนนิยมใช้กันมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะครับผม duplicate post เนี่ยมีคนใช้ถึง สาม ล้านคนกันเลยทีเดียว เรตติ้งก็ไม่เลวเลยนะครับ ห้า ดาวแล้วก็มีคนรีวิวให้เยอะด้วย เรากด install now ได้เลยนะครับ คลิกลงไปเลย หลังจากที่เราทำการ install เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดใช้งานโดยการกด activate ด้วยนะครับ คลิกลงไปเลยครับ ตอนนี้นะครับ เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า บางทีเนี่ย ถ้าเราติดตั้งไปใหม่ๆบางครั้งนะครับ อาจจะมีป้ายโฆษณาขึ้นมาบอกว่าให้ช่วยสนับสนุน Open Source Plugin โดยการทำ Donation หรือไปเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเขานะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็ไปช่วยสนับสนุนนะครับ ผมก็มีการสนับสนุนโดยการ Donation ไปหลายตัวนะครับ เพราะว่าเราชอบใช้งานแล้วก็อยากให้เขาอยู่ได้นั่นเองนะครับผม อ่า ทีนี้เราจะมาเริ่มทำการ Copy เนื้อหาของเราหรือว่า Duplicate เนี่ยอย่างไรครับ ให้เราไปที่สิ่งที่เราต้องการครับ อย่างเช่นไปที่ Post เราไปที่ All Post ดูนะครับผม อ่า เราคลิกลงไปหนึ่งที นอกจาก Post แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทดสอบหน้าที่ผมใช้ Page Builder ในการทำนะครับ ว่ามันจะทำการ Copy ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้มาดูที่ Post ก่อน ผมมีตัวอย่างบทความที่ หก อยู่ พอผมเอาเมาส์ไปวางบนรายการของบทความ มันจะมีปุ่มใหม่ สอง ปุ่มขึ้นมาคือ Clone กับ New Draft นะครับ Clone เนี่ยกดไปปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เรากด Clone เลยนะ กดหนึ่งที Clone ก็คือการทำให้เหมือนนั่นเองนะครับผม พอทำออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ โคลนเสร็จปุ๊บก็จะเป็นบทความตัวอย่างที่ หก เหมือนกัน อ่า อันนี้โคลนนะ ต่อมา New Draft คืออะไร New Draft พอกดไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ คลิกหนึ่งที New Draft เนี่ยผมชอบใช้มากกว่า เพราะว่าเวลาที่เรากด New Draft นะครับ เราจะสามารถทำแบบนี้ได้ครับอ่าเราก็มาแก้ชื่อก่อน บทความที่ หกจุดหนึ่ง แก้ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็กด Save Draft เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่ทางซ้ายนะครับ Post แล้วก็ All Post แบบนี้ เราคลิกลงไปเลย เห็นไหมครับ กลายเป็นบทความที่ หกจุดหนึ่ง แล้ว เราจะได้รู้ว่าอันไหนมันตัวจริง อันไหนมันตัวโคลนนะครับผม เห็นไหมครับ พอเรากด New Draft เราก็ไปแก้ชื่อของมันก่อนได้ เรากดโคลนปุ๊บ มันก็ duplicate มาเหมือนกันเลย อันนี้ใช้ได้เลยนะครับผม ทีนี้เราลองไปดูเนื้อหาอื่นๆบ้าง อย่างเช่นในหน้าของเพจครับ เราไปดูกันเลยครับ ไปที่เพจแล้วก็ all page กันครับ คลิกลงไปเลย ในหน้าเพจนะครับ ผมก็จะมีเพจหลายประเภท แต่เดี๋ยวผมจะโฟกัสหรือว่ามุ่งไปที่หน้าที่เราใช้ตัว Page Builder ทำดีกว่านะครับผม เพราะหลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าเวลาที่เราใช้ Page Builder ทำมันจะ Copy หรือได้หรือไม่นะครับผม นี่เห็นไหมครับ มีปุ่มโคลนกับ New Draft เหมือนกัน อ่า เราใช้ New Draft เลยแล้วกันนะครับ เราใช้ New Draft แบบนี้ เราคลิกลงไปหนึ่งที อ่า ตอนนี้เรารู้จัก New Draft แล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อของมันนะ ว่าเป็น Landing Page Cloning ดีกว่านะครับผมแบบนี้ Landing Page Cloning เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครจะ Save Draft กลับไปเหมือนเดิมก็ได้ หรือถ้าใครจะ Publish เลยก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผม Publish ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างนะว่าสิ่งที่เราโคลนมากับสิ่งที่เราเนี่ยเป็นต้นฉบับมันจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ อ่า เราปิดตรงนี้ เราก็กดตัวนี้ครับ ผมใช้ Page Builder ที่ชื่อว่า Elementor นะครับ อ่า ลองกดดู มากดเข้าไปดู กดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าจอ Elementor ของเรานะครับ อ่ะ ลองเปลี่ยนดูครับว่ามันจะกระทบกับตัวเดิมไหมนะครับ อ่า ผมก็จะบอกว่า sharp สอง เอาแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เนี่ย read the block ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมนะครับจะทำการลบปุ่มนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อความแตกต่าง เราคลิกขวาแล้วกด delete หนึ่งที ในเนื้อหาเนี่ยเราก็บอกว่า cloning ซะหน่อยนะครับผม เราจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้หรือพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้พิมพ์ทางซ้ายมือดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมพิมพ์ทางขวามือให้ดูทีหนึ่งอ่ะ cloning sharp two อย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วอย่าลืมกดอัปเดตหนึ่งทีปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ผมกดอัปเดตแล้ว แล้วเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูทั้งสองหน้านะครับว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ให้เราไปที่เครื่องหมายขีดสามขีดหรือแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม คลิกหนึ่งที แล้วก็ลงมาที่นี่ครับ exit to dashboard มาเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการสร้าง Hero Section ด้วย Elementor ก็ไปดูได้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่ Page แล้วก็ All Page กันก่อนนะครับผม เราคลิกหนึ่งที เราจะได้เห็นว่ามี Landing Page แบบ Cloning กับ Landing Page แบบธรรมดา เห็นไหมครับ Landing Page กับ Landing Page Cloning อยู่คู่กัน ทำด้วย Elementor ทั้งคู่นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างของจริงเลยว่าเป็นอย่างไร ให้เราเอาเมาส์ไปวางที่วิวของตัวแรกก่อน แล้วก็คลิกขวาหนึ่งที Open Link in New Tab ปึ๊บ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านล่าง เอาเมาส์ไปวางเสร็จ คลิกขวาที่ View Open Link in New Tab เหมือนกัน ปึ๊บ เราก็จะได้ สอง หน้าละ มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มี Sharp to ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ปุ่มก็ยังอยู่เท่าเดิม ทีนี้ลองไปดูอีกหน้าหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดูอีกหน้าหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะมีเครื่องหมาย Sharp to อยู่ แล้วก็ Cloning Sharp to เห็นไหมครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้หายไป เพราะว่าเรา modify หายไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ระบบหลังบ้านของเราต่อครับ นอกจาก Post กับ Page นะครับผม เจ้า Plugin ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถ Cloning วัตถุอื่นๆได้ อย่างเช่น แบบฟอร์มที่เราสร้าง หรือว่าแกลเลอรี่อะไรต่างๆที่เกิดจาก Plugin นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า Plugin เหล่านั้นนะ เขียนมาให้ support เจ้า Duplicate Post ตัวนี้หรือเปล่า ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู Fluent Form นะครับของผมที่ติดตั้งอยู่ในการสร้างแบบฟอร์มของเรานะครับ ในการสร้างแบบฟอร์มผมเคยมีวิดีโอตั้ง สาม ตอนนะครับ ลองไปดูกันนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ All Form ก่อนนะครับ Fluent Form แล้วก็ All Form คลิกลงไปเลย มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Fluent Form เนี่ยมันไม่ support ไอตัว Clone Post เมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันมีฟังก์ชัน Duplicate ของมันอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับที่ผมจะให้ดูก็คือแบบนี้นะครับผมบางปลั๊กอินเนี่ยมันก็ support บางปลั๊กอินมันก็ไม่ support นะครับ บางปลั๊กอินก็มีฟังก์ชัน Duplicate ของมันเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มีฟังก์ชัน Duplicate Form อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใช้ฟังก์ชันของ Duplicate Post นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ การทำการทำหน้าซ้ำหรือว่าทำบทความซ้ำเนี่ยง่ายนิดเดียวเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีเทมเพลตของหน้าเนี่ยแล้วอยากแก้เนื้อหาแล้วก็แค่โคลนไปแล้วก็แก้เนื้อหาแก้รูปภาพ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการโคลนนิ่งเว็บไซต์หรือว่า duplicate หน้าเว็บไซต์เนี่ยมันง่ายนิดเดียวจริงๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับ เวลาที่มีวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมา เราจะได้รู้เป็นคนแรกเลยนั่นเอง ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ